ไม่ต้องห่วงผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่
เอ่อเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สลบครับ
อ่าอาจูให้การช่วยเหลือเข้าเข้าช่วยเหลือเจ้าหน้าที่หน่อยเดี๋ยวผมจัดการรอบๆให้ครับ
เอ่อข้างบนมีคนหนึ่งนะครับขึ้นไป
อุ้มศพ killer ไว้อยู่ครับถ้าผมลงไปนี่จะโดนไหม
ผมเองผมเองผมเอง <laughs> ประทูงานไวจัดจัด
ครับ
ว่าไงครับ ว่ามา ให้เดาฮะคุณบังเทนใช่ไหม ผมเดาถูกปะครับ เพื่อน
เอ่อผบครับ
ว่าไงว่าไงครับว่ามา
อ่าเมื่อกี้พี่เกียร์ อ่าถามประมาณ Killer สามารถอ่าเล่นกับตำรวจได้ไหม เออเหมือนประมาณว่าจะให้ killer เข้าไปหาตำรวจ
อย่าไปฟังอย่าไปฟังมีคนเดียวอยู่ที่ผมคนเดียวครับอย่าไปฟังเขาอย่าไปสนใจ มึงใช้เวลาปลอมตัว
เหมือนเขาจะเอาตำรวจนะผบ
บัง อืมอยู่ในอยู่อยู่บนยานพาหนะไหมครับไม่น่ามีอะไร
ตำรวจเขาจะเอาอยู่แล้ว
ตำตำรวจในเมืองอ่ะน่าจะไม่รู้เรื่อง killer
เบอร์หนึ่งกูของจริงว่ะจริงว่ะเฮ้ยบัง
วอบอกไม่ขึ้นหนึ่งเลยอะ
นี่นี่มึง
killer อยู่กับ
มึงใช้เวลาแต่งตัวครึ่งชั่วโมง
อ่าภายในบริเวณ
killer
กุญแจไม่มีคนสรุปแล้วนะครับ
อ่าคุณหมอครับมาที่โรงพยาบาลทีนึงฮะ
วอบอกขึ้นหลักเลยก็ได้ค่ะ
หน้าโรงพยาบาลแซนดี้ครับผม เมื่อกี้มึงพูดอะไรนะบัง หมอมาแล้ว
บอกว่าขออยู่ในตู้
ขออยู่ในตู้ทำไม <laughs> ขออยู่ในตู้อะไรโอ้เจรจาคุยกันสิ
ได้ได้ได้
ไอ้เหี้ยดาวบอกว่าจบปูนเถอะไอ้สัตว์ไม่ work ว่ะ <laughs> อ่ายืนยันข้อมูลเมื่อกี้อ่าอาร์มสองสีดำหมวกกันน็อกสีดำแต่งตัวสีดำบังเทนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมให้ killer สังหารไปแล้ว
วอสองครับ เออเซนโตโน่นี่ใครขับอะคะ
อ่าพี่เกียร์ขับครับพี่เกียร์ขับพี่เกียร์ครับ
ปะโถ เมื่อกี้ได้ยินเสียงรถเหรอถึงหันไปยิงอ่ะ
ใช่
เออถูกยิงถูกตัวละถูกตัวละ เมื่อกี้ใครโดนยิงบ้างอ่ะในตู้อ่ะก็บอกแล้วอย่าปลอมตัวเลยจริง ปลอมตัวไปก็เท่านั้นอ่ะ มันจับกันง่ายๆไอ้แบงค์เป็นคนบอกเองบอกว่าอยากให้อยากอยากให้ โอ พี สุดๆมันจะได้หาวิธีเล่นจะได้สนุกสนุกไม่เปื่อย ผมก็รอดูอยู่ว่ามันหาวิธีเล่นยังไงบ้าง
จูดูเซนโตโน่ไว้ก่อนนะขอไปเปลี่ยนรถแป๊บ
รับทราบครับ
คุณหมอเข้าให้การช่วยเหลือบริเวณตู้กุญแจสีแดงครับ มีคนสลบ
รับทราบค่ะ
คุณซิโร่ถ้าเบิร์รถมาเติมมันน้อยเลย
ถ้าประชาชนฟื้นขึ้นมาคนไหนไม่ใช่แก๊งลิเบอร์ตี้หรือดูไว้เก็บตังค์ไม่ต้องเก็บตังค์นะครับ
โอเคค่ะ
รับทราบครับ
เก็บเก็บเฉพาะลิเบอร์ตี้กับดูไว้แล้วเดี๋ยวผมเคลียร์ที่หมดที่เหลือให้
โอเคครับ
เออคุณหลุยเห็นวอหนึ่งไหมคะ ขอว่าเจ็ดเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเข้าอุโมงค์อะไรเงี้ยตินตามไม่ได้อะอยู่บน air unit เซนโตโน่สีขาวกำลังมุ่งหน้าเข้าเมืองค่ะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันจ้าไป
เกือบไปแล้ว
<laughs> มาเงียบมึงมาเงียบนะไอสัตว์มึงมาเงียบนะมึงมาเงียบนะ
ดิเมชั่นหน่อยนะ
มึงมาเงียบนะไอสัตว์
จริงของวันหนึ่งรอบหนึ่งครับ
เดี๋ยวจินจะวอหนึ่งเรื่อยๆนะ
เกือบเกือบเกือบเกาะไม่ช่วยเฮียอะไรเลย
ต้นเขาจอดอยู่ใต้สะพานอ่ะคุณคุณเลย
เกาะไม่ช่วยครับเกาะไม่ช่วยครับเกาะไม่ช่วย ว่าไง
สวัสดีครับโอ้โหผบถือปืนโอ้โหเกิน
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ วิธีนี้ดูรวมๆเหมือนเอวิทีวีการข้ามบาทก็จะบอกว่าคล้ายๆก็คล้ายๆนะ เพราะว่าเราประชุมไปแล้วเมื่อวานประชาชนก็โอเคครับเพราะว่าเราบอกแล้วว่า Killer จะมีบทบาทสภาจะมีบทบาทเยอะ
กระดาษแร่นะ หน้าเลยเปลี่ยน
เฮ้ยยังอยู่ปะวะหมอไปยัง
อยู่ครับพี่
โอเค
เก็บไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมากันเต็มเลยอุ้ยมากันเต็มเลย
อ่าแจ้งคุณหลุยจะอำเซนโตโนสีขาวไว้อยากให้ค่าสายตานะคะ
อย่าคิดดีกว่า
ซ่อมรถก่อน รถจะพังแล้วเนี่ย
คุณหมอครับ บริเวณเคนใหญ่ เอา
เมื่อกี้เข้าไปแล้วนะครับโดน killer เขายิงไล่ออกมา
อ่ามาเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแจ้งให้
คุณซิโร่อยู่ไหม
ว่าไงครับ
เออตามตามเซนตโน่ต่อให้ทีครับ
นะครับตามก่อนแป๊บนึงกำลังรีบไปครับ
ขอบคุณพี่รับพงษ์ด้วยครับผมสำหรับ supporter นะคะขอบคุณครับ
เขาจอดคุยกับใครอ่ะ
เป็นไงบ้าง
อ่าเขาจอดคุยกับใครไม่รู้ค่ะเซนโตโน่สีขาว
ตามดูไปเรื่อยครับตามดูไปเรื่อยตามดูไปเรื่อย
จีนวอหนึ่งอยู่ค่ะบอ
ก็บอกแล้วว่ามันมันต้องแบบนี้แหละผมจะได้กลัว ขนาดเราทำขนาดนี้มันยังไม่กลัวกันเลย
ขอคนตามเซนโตโน่สีขาวคันหนึ่งค่ะจีนกำลังจะตาม เอส ยู วี สีดำ
อ่าเข้าตู้หนึ่งคัน ชุดขาวเหมือนกัน
มาขามาแล้วเว้ยมาขามาแล้วเว้ยมาขามาแล้วเว้ย อันนี้ใครวะ เฮ้ยมือใครวะ
กูเองเพื่อน
<laughs> กูเห็นคอมกูจำได้เลยวะ เฮ้ยพวกมึงนี่ไม่กลัวจริงๆไอ้เหี้ย
ดูไว้เอากลับไปใช้แล้วนะครับ
เมื่อกี้ไอ้บังก็มาคนนึงแล้ว
อ่ารถสีดำเป็นรถคุณเฉินขับค่ะ
โอเค
โดนโดนอะไรหรือเปล่าคะ Killer โดนล่า
Killer โดนล่าครับ
Killer โดนล่าค่ะ
โอเคคุณหมอตามให้ผมทีครับอ่ารถของ คนของผมเนี่ยเป็นโคเมตสีดำดูให้ผมหน่อย
Killer โดนยิงค่ะ Killer เอ้ย Killer โดนหวดอยู่ผบ
ที่ไหนที่ไหน
ขึ้นไปหวด
อยู่บนนี้ตัวบนไอ้นี่สีแดงอ่ะผบ
ผมกำลังไปผมกำลังไป
แล้วค่ะ
ใครสลบใครสลบ
ดูไว้กำลังขึ้นครับอ่าชุดแดงครับ
ใช้ taser ค่ะ
แดง
โอเคปล่อยปล่อย
ดูไว้ขึ้นแล้วครับ
ปล่อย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 ไม่ต้องรีบดูไว้ดูไว้ปล่อยปล่อยปล่อยเขาลงมาไม่ได้เขาลงมาไม่ได้เขาลงมาเขาตายครับปล่อยครับ
เอ่อ
อ่าลงหล่นมาตายหนึ่งละไม่ต้องห่วงหล่นมาตายกันหมด
Killer ก็ตกมาตายครับ
อ่าดูยืนยันให้ผมที
อุ้มเดี๋ยวจีนอุ้ม Killer ไปหาหมอ
อย่าอุ้ม อ่ายืนยันตัวของคนของผมเนี่ยใส่หมวกกันน็อกสีอ่าคุณหมอระวังครับ ไม่ต้องห่วงผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่
เอ่อเบื้องต้น เจ้าหน้าที่สลบครับ
อ่าอาจูให้การช่วยเหลือเข้าเข้าช่วยเหลือเจ้าหน้าที่หน่อยเดี๋ยวผมจัดการรอบๆให้ครับ
เอ่อข้างบนมีคนหนึ่งนะครับขึ้นไป
อุ้มศพ Killer ไว้อยู่ครับถ้าผมลงไปนี่จะโดนไหม
ผมเองผมเองผมเอง ตำรวจไม่ตำรวจไม่ต้องครับตำรวจช่วยแต่ตำรวจพอคนอื่นเดี๋ยวผมจัดการเองตำรวจช่วยแต่ตำรวจครับ
รับทราบครับขออนุญาตลงไปอุ้มศพเจ้าหน้าที่จีน
เมื่อกี้เหมือนเหมือนมันกระโดดลงมาตายเองปะใช่ปะ เหมือนข้างบนมันกระโดดลงมาตายเองปะใช่ปะ อ่าหลังจากให้การช่วยเหลือเจ้าหน้าที่เสร็จเนี่ยเดี๋ยวช่วยคอนของผมหน่อยนะครับ กูอยากจะรู้ โอ้โหไอ้เหี้ยรถการกระสุนไอ้สัตว์เอ้ย
อ่าหมอจะช่วยดูไว้อะครับ
อ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรปล่อยปล่อยไม่ไม่ไม่บอกให้หมอพาตัวไปที่โรงพยาบาลครับ คุณหมออ่าเคลียร์ให้ผมยังพื้นที่เคลียร์ไหมครับ ตลอดช่วย killer ใครอะตำรวจช่วย killer ตรงไหนอะตำรวจก็ไม่ได้ช่วย killer นี่เมื่อกี้ผมก็บอกให้ตำรวจช่วยตำรวจนี่ ก็บอกแล้วมันจะได้กลัวกันบ้างเมื่อกี้มีกี่แก๊งเนี่ย ลิเบอร์ตี้ด้วย ตำรวจช่วยตำรวจเสร็จแล้วถอยออกไปเลยครับเอาช่วยประชาชนด้วยพาไปโรงพยาบาลครับผม
สองครับ
เมื่อกี้เหมือนมัน เมื่อกี้เหมือนมันเหมือนมันเหมือนมันกระโดดมาจากข้างบนแล้วมันลงมาตายวะวะ ไอ้เหี้ย แล้วประตูกูอยู่ไหนวะเนี่ย อ่าคุณตำรวจผมฝากด้วยครับผมฝากด้วยผมกำลังหาตัวคนของผมอยู่
ไปกับจินแล้วมั้งครับ
หมายถึงคนของผมมาเหรอคนของผมคือไปโรงพยาบาลแล้วเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคโอเค
น่าจะไปกับจินแล้วครับ
โอเคครับ
เฉินอยู่โรงพยาบาลครับ
เอ่อเบื้องต้นตอนนี้จีนโดนอุ้มไปด้วยครับตอนนี้กับติดมือ killer ไปด้วย
โอเคโอเคไม่เป็นไรคือถึงโรงพยาบาลแล้วใช่ไหม
มาแต่คือตอนนี้เขาอุ้มมีมีดูไว้อุ้มไปแล้วครับ
อุ้มไปเหรอตาม จี พี เอส หน่อยให้หน่อยดูตาม จี พี เอส อยู่ที่ไหนอะ
เป็นจีนครับตอนนี้ จี พี เอส จีน
อ๋อมันอยู่ที่โรงพยาบาลนี่ครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
มือจีนอยู่ครับ
แสบนะไอสัตว์ เปลี่ยนชุดนะแสบนะ บอกแล้วอย่าปลอมตัวไม่เชื่อ
หมอครับหมอหมอยังไม่
แหมคนปลอมใส่ชุดแก๊ง เอ็ม เอส อีกคนใส่ชุดเป็น killer อีกคนมาเข้าข้างหลัง
ไอ้ จี พี เอส จี แซดไม่ต้องมานะ
การจะเล่น
โอเคค่ะรับทราบ
เย้ย คือ มันไม่แปลกหรอกที่ที่ที่ลิเบอร์ตี้เขาจะมาช่วยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำสั่งเราก็คือออกออกแล้วคือเราถ้าเราก็เราก็จะทำทั้งสองแก๊งแล้วครับ มันมือถือถือว่ามันมืออยู่นะถือว่ามันมืออยู่นะได้ได้แบบเออ ปลดปล่อยอยู่นะ มีศพตรงไหนอีกมีศพตรงไหนอีก ใครอะพูด ใคร ผมจุกผมจุกใคร
เสียชีวิต
อ่าให้ให้หมอรักษาเขาเลยครับ แล้วครับฟื้นขึ้นมาบอกให้เขาติดต่อผม
เออเผอิญว่าเป็นฝั่งดูไว้ที่ได้ตัว killer ไปนะครับ
อยู่ตรงไหนครับตอนนี้
โรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลแล้วเขาจะได้ตัวไปยังไงอะ ฮะ ถูกไหม
อุ้มอยู่อะ
ไม่ไม่เกี่ยวเดี๋ยวให้หมอรักษา
ไม่ยอมให้รักษาเท่าที่ผมเห็นนะ
อ่าไม่ไม่ยอมให้รักษาคือยังไงครับแล้วก็นี่เลยใส่กุญแจมือดิครับอันนี้มันพื้นที่นอกกุญแจแดงแล้วเป็นเรื่องของตำรวจแล้ว
รับทราบครับ
ใส่กุญแจมือเลยครับ
ขอว่าเจ็ดที่โรงพยาบาลซันซันดี้ชอด้วย
ตำรวจคุมเหตุให้อยู่ที่โรงพยาบาลอ่ะ
อ่าเฮียโทนี่เอารถตำรวจไป
ที่ไหน
อ่าเป็นหลังโรงพยาบาลแล้วครับ
แค่รถช่างมันปล่อยไปครับ
อ่าเฮียโทนี่ใส่ชุดสีดำ
ขโมยรถเหรอขโมยรถเหรอ
ใส่สูทสีดำข้างหลังเสื้อแก๊งสีแดง
อะไรนะ
เอ็ม เอส คล้ายๆลายมังกร น่าจะใช่นะ
อ่าแก๊ง เอ็ม เอส ตอนนี้คือเขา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 ปลอมตัวเขาปลอมตัวครับ เอ็ม เอส ยังยังไม่ได้เข้ากุญแจสีแดง
เป็นเป็นพื้นที่กฎหมายเราจับได้เลยนะ
บอกให้เขาถอยห่างครับอย่าให้เขาข่มขู่ ถ้าเขาควักอาวุธวอหาผม
เขาขโมยรถตำรวจไปใช่ไหมหรือยังไงเดี๋ยวผมรอเจ้าหน้าที่แป๊บนึง
มะขาม
เฮียตอนนี้ผมกับจอนอยู่ที่ safe house อะแต่ว่าผมเตรียมตัวเสร็จแล้วจอนยังไม่ได้ยศเลยครับเฮีย
อ่าจอนจอนเลขอะไรบอกจอนจอนเลข
เลขหกเก้าหกเก้า หกเก้าครับ ผมกับจอนอยู่ safe house แล้วรอคำสั่งเฮียอยู่
รู้อ่าคือตอนนี้เรายังไม่มีเวลาเอาไปเอารถให้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหาหารถใช้กันก่อนได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวหารถใช้กันก่อน
อ่าเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กลับไปหาดีกว่าเดี๋ยวพี่กลับไปเบิกให้ดีกว่า
โอเคได้ครับ
อยู่ที่ safe house ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอเคโอเค
ด้านในโรงพยาบาลมาช่วยพี่อาจูหน่อยค่ะ
เออคุณจี